นะครับผม วันนี้สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผมจะพามาดูต้นพันธุ์ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับผม เป็นต้นพันธุ์ ที่ชำไว้ในถุงดำนะครับผมพร้อมปลูกนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผมผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ สวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม ปลูกประมาณ4 เดือนขึ้นไปก็ออกดอกผลแล้วนะครับผม สนใจก็ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมครับ 0963219578 นะครับผม ต้นพันธุ์เรามีพร้อมจัดส่งทุกวันนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ย้ำอีกรอบนะครับ 0963219578 นะครับผม สวนผักสาบติ๊กห้วยแก้วนะครับผม สวยๆนะครับ ต้นพันธุ์นะครับผม มีดอกด้วยนะครับบางต้นมีดอกครับผมนะ ก็ดูเป็นบางต้นนะครับบางต้นมีดอกบางต้นไม่มีดอกก็คละกันไปนะครับผม ผักสาบลูกไผ่นูนนะครับผม สวยๆยั่วๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผักสาบลูกไผ่นูนนะครับ สนใจก็สอบถามพิกัดเส้นทางครับผม 0963219578 นะครับผม ผักสาบ ทางสวนก็จำหน่ายราคาเดิมเหมือนกันนะครับผมต้นละ 80 บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นคู่ก็อยู่ที่ต้นคู่ 100 บาทนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมหากจะมาแวะเยี่ยมเยียนสวนได้นะครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ